สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.1 ที่น่ารักของคุณครูเอิญทุกๆ คนเลยนะคะ วันนี้เราเรียนวิชาสังคมศึกษานะคะ เรียนเรื่องแบบอย่างที่ดีนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าบทเรียนนะคะ เราไปออกกำลังกายกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเต้นเพลงนะคะ หน้าที่เด็กดีนะคะ ทุกคนแล้วก็เต้นไปพร้อมๆกัน แล้วก็ร้องไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์ที่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้านแปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา10ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
เด็กๆลองดูสิคะว่าภาพบนจอเนี่ยที่คุณครูขึ้นให้ดูเนี่ยเด็กๆคิดว่าเป็นการกระทำหรือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเราได้หรือไม่เด็กๆเห็นภาพแรกไหมคะเพื่อนๆนะคะช่วยกันลบกระดานนะคะหลังจากที่ คุณครูนะคะเขียนกระดานเสร็จแล้วเรียบร้อยนักเรียนก็แบบมีจิตอาสาคอยไปแบบว่าลบกระดานให้เพื่อที่จะทำให้กระดานสะอาดและสามารถเขียนในคาบเรียน ถัดไปได้นั่นเองค่ะเด็กๆคิดว่าน่าเอาเป็นแบบอย่างไหมคะ น่าเอาเป็นแบบอย่างใช่ไหมคะและรูปภาพที่2เด็กๆเห็นไหมเขากำลังช่วยกันกวาดพื้นนะคะให้สะอาดใช่ไหมคะเด็กๆคิดว่าเป็นแบบอย่างที่ดีไหมเอ่ย เก่งมากเลยนะคะเป็นแบบอย่างที่ดี มากๆเลยนะคะเด็กๆสามารถนำไปเป็นแบบอย่างให้กับตัวเราได้เลยนะคะเขาแบบมีจิตอาสาใช่ไหมคะที่แบบว่าคอยทำความสะอาดนะคะให้แก่ส่วนรวมด้วยนะคะ การที่เราภาคเพียรความพยายามความเมตตากรุณาต่อสัตว์ความกตัญญูต่อพ่อแม่และไหว้พระสวดมนต์ จะทำให้ นำไปสู่หนทางแห่งความเจริญนะคะเด็กๆเด็กๆพยายามแบบว่า ทำนะคะในสิ่งที่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นการพากเพียรความเมตตากรุณาต่อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยก็จะ ทำให้เราดูน่ารักน่าเอ็นดูนะคะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเพื่อนๆในห้องเรียนได้อีกด้วยนะคะเด็กๆเด็กๆลองดูภาพด้านบนที่คุณครูขึ้นให้ดูนะคะว่า เขากระทำสิ่งนี้แล้วเราควรเอาเป็นแบบอย่างที่ดีได้หรือไม่คะเด็กๆลองดูซิเขาช่วยกันเก็บขยะช่วยกันกวาดนะคะกวาดพื้นให้สะอาดนะคะเพื่อที่จะให้พื้นที่ส่วนรวมของเรานั้นน่ามองแล้วก็ดูสะอาดตามากยิ่งขึ้นเด็กๆคิดว่าควรเอาเป็นแบบอย่างไหมเอ่ย เก่งมากเลยนะคะควรเอาเป็นแบบอย่างมากๆเลยนะคะเพราะว่าเขามีจิตอาสานะคะที่แบบว่าช่วยกันเก็บขยะช่วยกันรักษาความสะอาดช่วยกันนะคะ ภาพต่อมานะคะการกระทำในภาพเป็นแบบอย่างที่ดีได้หรือไม่คะเด็กๆเห็นไหมเด็กๆนะคะพาคุณยายนะคะข้ามถนนข้ามทางม้าลายนะคะมาอย่างปลอดภัยเด็กๆคิดว่าควรเอาเป็นแบบอย่างไหม เด็กๆคิดว่าเขาทำดีหรือยังอะไรอย่างนี้นะคะลองตอบเข้ามาได้เลยนะคะ ถูกต้องค่ะเด็กๆเป็นแบบอย่างที่ดีมากๆเลยนะคะเขาช่วยเหลือ คนแก่นะคะคนชรานะคะคุณยายนะคะที่ จะข้ามทางแต่เขามองไม่เห็นหรือเขาอาจจะมองไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยเด็กๆก็มีจิตอาสาขอให้ความช่วยเหลือแก่คุณยายนะคะ ภาพต่อมานะคะเด็กๆเด็กๆคิดว่าการกระทำของเขาคนนี้ ควรเอาเป็นแบบอย่างไหมควรเอาเป็นแบบอย่างไหมคะเห็นรูปแรกไหมคะ เขาทานขนมหกเลอะเทอะพื้นแล้วเขาก็ไม่ยอมเก็บ ภาพที่สอง เขาต่อยตีเพื่อน เขาต่อยตีเพื่อนนะคะแกล้งเพื่อนเด็กๆคิดว่าเป็นแบบอย่างที่ดีหรือเปล่าเนี่ยภาพที่3เลยนะคะเขาวาดผนังวาดกำแพงทำให้กำแพงเลอะเทอะเปื้อนจากที่กำแพงกำลังสะอาดดีๆนะคะก็ไปเขียนวาดภาพมั่วซั่วไปหมดเลยนะคะเด็กๆคิดว่าควรเป็นแบบอย่างไหม และภาพสุดท้าย เขาไปเล่นเลอะเทอะมา เลอะเทอะเสื้อผ้าไปหมดคุณพ่อคุณแม่อุตส่าห์ซักให้อย่างดีนะคะก็ไปเล่นเลอะเทอะเด็กๆคิดว่าควรเอาเป็นแบบอย่างไหมเอ่ย ทั้ง4ภาพนี้เด็กๆลองคิดวิเคราะห์ดูซิว่า เขาเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเราได้หรือไม่ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนั่นแหละค่ะเด็กๆเขาไม่ควรเป็นแบบอย่างให้กับเราเลยเพราะการกระทำของเขาไม่ใช่การกระทำไปในแนวทางที่ดีสักเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วไม่ควรเอาเป็นแบบอย่างนะคะเด็กๆเด็กๆดูภาพนี้สิ การกระทำเนี้ยคือเขาล้อเลียนเพื่อนใช่ไหมคะ เด็กๆคิดว่าเด็กๆควรที่จะแบบเอาเป็นแบบอย่างไหมแบบเนี้ยเขาทำดีหรือยัง เห็นไหมเขาล้อเลียนเพื่อนตามภาพเลยเขาล้อเลียนเพื่อนว่าเพื่อนเนี่ย เหมือนปลาโลมาอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว การกระทำแบบนี้นะคะ เด็กๆไม่ใช่การกระทำที่ดีเลยนะคะทำให้เพื่อนของเรานะคะ เสียความรู้สึกเสียใจด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆนะคะ อย่าไปล้อเลียนเพื่อนเด็ดขาดเลยนะคะ ภาพสุดท้ายค่ะเด็กๆเด็กๆคิดว่าการกระทำในภาพนี้ เป็นการกระทำที่เราควรเอาเป็นแบบอย่างหรือไม่คะ แบบเพื่อนอยู่ของเพื่อนดีๆ เราก็ไปหยิบสายยางมาฉีดเขาอะไรอย่างเงี้ยให้เขาเปียกไปหมดนะคะ อาจจะทำให้เขาแบบเป็นหวัดหรือไม่สบายได้นะคะ เด็กๆคิดว่าการกระทำนี้เด็กๆควรเอาเป็นแบบอย่างไหมคะ ไม่ควรเอาเป็นแบบอย่างเด็ดขาดเลยนะคะ เด็กๆสายยางที่เขาไว้ฉีดเนี่ยเขาเอาไว้รดน้ำต้นไม้นะคะ เพื่อที่จะทำให้ต้นไม้ของเราเติบโตมาอย่างสวยงาม ไม่ควรที่จะเอาไปฉีดหรือเอาไปแกล้งใครทั้งนั้นนะคะ เด็กๆ การทำความดีนะคะ เพื่อที่จะให้เรามีคุณธรรมนะคะ เราทุกคนนะคะจะต้องตระหนักเป็นอย่างมากและควรปฏิบัตินะคะ เป็นประจำ เพื่อที่จะสร้างความสงบนะคะ ให้แก่ครอบครัวของเราสังคมของเรานะคะ เด็กๆและเด็กๆนะคะ อย่าลืมทำใบงานที่คุณครูแจกไปให้ทำด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาอธิบายนะคะว่าใบงานเราเนี่ยจะต้องทำยังไงนะคะ ในใบงานนะคะจะมีภาพหมายเลข1และภาพหมายเลข2นะคะ ภาพหมายเลข1เด็กๆเห็นไหมคะว่าเขาหยิบขยะนะคะมาทิ้งลงในถังขยะ ส่วนภาพที่2นะคะเขาไปตกปลาในที่สาธารณะ เด็กๆคิดว่าภาพไหน จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเราได้นะคะ เด็กๆก็เลือกหมายเลขใดหมายเลขหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไปตอบคำถามนะคะ และเขาก็ถามต่อว่า เด็กๆเลือกหมายเลขหนึ่งเนี่ยเพราะอะไรนะคะ ก็เขียนลงไปได้เลยนะคะ และวันนี้นะคะก็เจอกันเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ